ใครจะไปมาจุ๊บกันนะมาขอโทษกันเรียบให้เรียบร้อย เพราะเดี๋ยวโลมาจะกระโดดข้ามห่วง ตอนที่กระโดดข้ามห่วงเขามันก็จะ วิ่งมาหาเราให้เราไปจับหัวมัน แต่อยู่บ้านกับน้อยนะก็อยู่
ไอยาหวานที่นี้ หวานที่นี่ที่เรียนอีก
โดนชุดแม่ก็แล้วกัน ปิดเลย ขึ้นห้องเดี๋ยวลงแป้งเขียนคิ้วฟิกเรียบร้อยโอเค ฮะ มันหนักเนาะ แต่ที่รัก 10:30แล้วเดี๋ยวเลทเดี๋ยวอยู่กับน้อยนาเพราะเมื่อกี้อาบน้ำเจ้าน้อยนานี่ น้อยนามารับก็อยู่บ้าน เขาจะอยู่กับน้อยนาเขาคงจะไปเที่ยว สรุปไปไหนสรุปไปไหน
ไปด้วยนะ ไปด้วย
ไปไหน
ผมไปด้วยครับแม่
สรุปไปไหน
ผมไปด้วยอะแม่
ผมไปด้วยกับแม่นะแล้วร้องทำไม
ผมขอโทษ
ทีหลังร้องอีกไหม
ผมจะเป็นเด็กดี ผมจะไม่ดื้อ ผมรักแม่ครับ
ยิ้ม
แม่รักผมไหมครับ
ยักษ์ยิ้มก่อน เออจบดี
เดี๋ยวยอน
ดีกันยังสรุป
ดีกันแล้วครับทำยังไงเวลาดีกันต้องทำยังไง
เอามา
อ่ะไป
ไป นี่เร็ว
เร็วๆ
แค่จำมาได้
จุ๊บแม่บ้าง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ